สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 17 กันยายน 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 16 สำหรับวันที่ 16 แอดมินให้อยู่ที่ 2 กับ 5 นะครับผม สำหรับแนวทางมา 62 นะครับผม ในรอบเฉพาะกิจ สายวิ่งสายรูดมา 29 ในรอบพิเศษ และก็ 05 นะครับผม ในรอบปกติ ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 17 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินจะอยู่ที่ 2 กับ 5 ตัวเดิมนะครับผม 2 มี 2 1 2 3 2 4 2 7 แล้วก็ 2 8 สำหรับ 5 มี 5 1 5 3 5 4 5 6 และก็ 57 สำหรับตัวกันนะครับผม 81 สำหรับสายเบิ้ลมี 11 22 44 55 แล้วก็ 88 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 721 028 453 แล้วก็ 057 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆ ปังๆ นะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ